เดินทางวันนี้พี่น้อง อันนี้คือตลาดน้ำงำพี่น้องตลาดบ้านน้ำงำ ถ้าว่าผู้เลิศสิเดินทางกลับบ้านกับเพื่อนกับแวะซื้อแนวอยู่แนวกินนี่ก่อน เฮากะสิแวะนี่พี่น้องเอ้ย นี่ตลาดตอนเช้าพี่น้องเอ้ยคนหลายหลายนี่ ตลาดน้ำงำ เดี๋ยวเฮากะสิเดินทางเลยพี่น้องเอ้ย ฮะ เข้าไปโอ้ไปซื้อนะ กับข้าวก่อนจ้ะ ไปเข้าไปซื้อกับข้าวก่อน อันนาเดี๋ยวอันนาเพิ่นขายกับข้าวอยู่โซนนี้พี่น้องเดี๋ยวเฮ้อไม่ค่อยไปซื้ออันนากับข้าวไปซื้อกับข้าวแล้วแล้วก็ สิเดินทางต่อพี่น้องไปซื้อข้าวซื้อน้ำมาห้อยไว้อยู่รถนี้เพราะว่า เฮากะสิเดินทางแล้วต้องอันนามีข้าว ติดรถก่อนพี่น้องเฮากะบ่ได้เลาะตลาดน้ำงำมื้อนี้เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้เฮากะได้พาพี่น้องเลาะเบิ่งแล้ว เพิ่นอันนาขายเครื่องขายของอยู่อันนาตลาดน้ำงำแห่งนี้พี่น้องเอ้ย อ๋อพี่น้องเอ้ยหลังจากออกมาแต่ตลาดกะเฮากะเดินทางต่อไปหาเติมน้ำมันก่อนจะเดินทางไปอันนาบ่อนอื่นพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าน้ำมันปตท.ปั๊มทางหน้าเฮานี่เพิ่นสิอันนาเปิดบ่ <laughs> น้ำมันหมดก่อนเถอะเซ็ต อันนี้คือหนองน้ำงำเป็นโซนสาธารณะ ผู้คนนานาตอนเช้าตอนแรกจะมาแล่นออกกำลังกายแถวนารอบๆนาหนองน้ำงำนี่พี่น้องเอ้ย
คือจะเพิ่มบักคำ ผัด ไปที่สาวผัดสาวผัด
น้ำมันน้ำมันน้ำมันว้าวละเอาละพี่น้อง น้ำมันบ่มีแล้วบาดนี้
รถไฟ
น้ำมันบ่มีแล้ว โอ้ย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  คอยสิเดินทางจากใดเนาะนี่ น้ำมันอยู่ในถังนี่ยังประมาณ7 ลิตรเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย แต่ก็ ถังนี้มันบรรจุได้13 ลิตรถ้าว่าเฮาเติมอีก6 ลิตรแล้วพอดีเต็มถังน่าจะฮอดอาณา ปากสั้นถ้าว่าได้เต็มถังนี้นะน่าจะกายเพราะว่าเส้นทางอยู่ภูอยู่ผานี่มันต้องอาณา มันเปลืองน้ำมันพี่น้องเอ้ยเฮาแล่นเส้นทางอยู่ภูนะ ว้ายเร็วเห็นตะไก่เลยพี่น้องเอ้ย เอาเล็กคังโอ้โห น้ำมัน อยู่นี่กับแม่น่ะนะ คิวรถโดยสารสายใต้ ถ้าว่าผู้เลิศสิเดินทางไปนครหลวงเวียงจันทน์ก็มาซื้อปีอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ปั๊มนี้นี่เพิ่นหากะเฮ็ดปั๊มนี้นะเพิ่นถ้าได้อนาเปิดบริการปั๊มนี้นะ เพิ่นหากะเฮ็ด อันนี้คือน่ะบ้านไหหินพี่น้องเอ้ยบ้านไหหิน อยู่ทางหน้าเขานี่กาสิเป็นทางแยกสามแยกสี่แยกสะดอกสี่แยก ถ้ามาเข้าเลี้ยวขวาไปกาเข้าไปส้ม เมืองอนาเข้าไปส้มมรดกโลกนั่นก็คือทงไหหินหนึ่งทงไหหินหนึ่งเข้าไปนี่พี่น้องนี่ทงไหหินหนึ่ง ทางหน้านี่ก็สิเป็นทางสามแยกพี่น้องทางสามแยกนะถ้าว่าเฮาเลี้ยวขวาไปกะไปเมืองอนาผาไส้ เมืองผาไส้พี่น้องเออ
เกือบหมด
ไปเซอร์ทงไอหิน2กับทงไอหิน3นะเมืองผาไส้นี่ อันนี้คือเดินทางไปเมืองคูน ตอนนี้เฮาได้เดินทางมาฮอดอาณาบ้านนาอูแล้วพี่น้องเออ บ้านนาอูเพิ่นสิตาเฟอเล่นสลาบเลยนี่ เพิ่นจะเฮ็ดเส้นเฟอได้พี่น้องเฮ็ดเส้นเฟอแล้วก็ขายนี่คือห้างตาเส้นเฟอเพิ่นนี่นะ เฟอหน้าอูเฟอหน้าอู นี่เพิ่นเฮ็ดห้างตาเฟอเส้นเฟอได้นี่ได้ นี่ผู้คนจอดซื้อเฟอแซวแซว แต่เฮากะบ่ได้จอดซื้อพี่น้องเอ้ยบ่มีบ่อนซื้อ นี่ อยู่เบิ่งอันน่ะซ้ายมือนี่ก็เพิ่นกำลังตะพูน เพิ่นตาเส้นเฟออันน่ะเป็นตาแผ่นนะแผ่นบัดนั้นเพิ่นก็ไปเฮ็ดเส้นเฟอ พอดีกายบ้านน่ะนะหน้าอูมาน้อยหนึ่งเฮาก็มาแวะเถงหน้าพี่น้องมาแวะเถงหน้าเพื่อจะกินข้าวเช้าก่อนก็จะเดินทางนะพี่น้อง อันนี้ปิ้งขาไก่แล้วก็ข้าวเหนียว แล้วก็ลาบซีนแวะซื้ออยู่นะตลาดน้ำงำนะพี่น้อง ชีวิตของการเดินทางพี่น้องเอ้ยต้องได้นะ
ข้าวเด้อ
กินข้าวนำทาง มาพี่น้องกินข้าวน้ำเดียว กินข้าวนะส้มเฮอหน้าไปน้ำเดียว
มากินข้าวน้ำเดียวเด้อ
ปิ้งขาเป็ดบ่ขาไก่
ไป ไปที่ห้าก่อน
พี่น้องเอ้ยหลังจากเฮากินข้าวแล้วก็สิเดินทางต่อเดินทางไปฮอดนะเมืองคูนนะก็คือนี่เนาะ เดี๋ยวเฮาสิเดินทางไปฮอดเมืองคูนนี่แหละ หลังจากเฮากินข้าวแล้วแล้วก็เดินทางต่อวันนี้พี่น้องเอ๋ยพอดีน่ะเห็นเขาเจ้าแหวเขาแถวๆปั๊มน้ำมันทางหน้านี่บ่ฮู้ว่ามีน้ำมันบ่ มีอยู่มีอยู่พี่น้องเอ๋ยมีอยู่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  น้ำมันน้ำมัน โอ้พอดีนะมีน้ำมันแล้วพี่น้องเอ้ย ลิตรเขาเริ่มมัน ใส่เต็มถัง
110,000
เอา40ก็ได้ใส่เต็ม
ใจปะ
พอดี150,000
150,000เนาะ โอเค เติมน้ำมันแล้วแล้วก็เดินทางต่อวันนี้พี่น้องเลยเติมมานาเต็มถังไว้เลย แล้วก็ สต็อกไว้อีก2 ลิตรพี่น้องเอ้ยเสื้อกระตุกไว้2 ลิตร ฮอดตัวเมืองเมืองคูนแล้วพี่น้องเอ้ยยินดีต้อนรับสู่เมืองประวัติศาสตร์เมืองคูน เมืองคูนนี่เป็นเมืองประวัติศาสตร์ อันน่ะเว้าแล้วก็ แขวงเชียงขวางตะกี้น่ะม่อนนี้พี่น้องเอ้ย ก้อนเพิ่นจะย้ายไปพ้นสวรรค์นะจุดใจกลางแขวงเชียงขวางเลยละตะกี้ตะก้อนนะตัวนี้นะ เดี๋ยวเฮาสิพาขี่รถเลาะอ่ะนะตัวเมืองเมืองคูนก่อนพี่น้องเอ้ย เมืองคูนนี่ก็มีบ่อนท่องเที่ยวอันน่ะ กะโตอยู่กะโตเมืองคูนนี่ก็มีบ่อนเฮือส้มมีบ่อนท่องเที่ยวอยู่ได้พี่น้องเอ้ย บ่ว่าจะเป็นธาตุจอมเพชร ธาตุจอมเพชรนี่ก็เพิ่นเอาธาตุอันน่ะเพิ่นเอาเพชรไว้อยู่จอมธาตุนะแต่ก็เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเพชรนะ แล้วก็ธาตุฝุ่นธาตุฝุ่นนี่แม่นอันน่ะฝุ่นของอันน่ะพระพุทธเจ้าน่ะนะเพิ่นอันน่ะเอามา สร้างธาตุอยู่นี่ ฝุ่นดูของพระพุทธเจ้านั่นแหละธาตุฝุ่น แล้วก็ อันน่ะเป็นซากปรักหักพังของห้องว่าการนะตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสปุ๊บพี่น้องเอ้ย ห้องการนะห้องการนั้นห้องการเก้านะของฝรั่ง อันนี้แม่นตลาดเมืองสายมือนี่ตลาดเมืองคูน แล้วก็บริเวณเขตนอกเนี่ยเป็นตึกแถวเฮือเซาขายเครื่องขายของ นอกกันนะจากนั้นแล้วก็เข้าไปส้มผ้าพี่น้องเอ้ยผ้าอันน่ะผ้าเก้าผ้าแก่ อยู่อันน่ะทางหน้านี่ละ บ่อนท่องเที่ยวนะ จะได้ห้องการเก้า อันนี้ก็แม้นห้องหมอเมืองคูนอันนี้ก็ห้องหมอเมือง อันนี้ก็แม่นวัดเทวัดพี่น้องเอ้ยวัดเทวัดนี่นะเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังได้มีอันน่ะพระธาตุ อันเก่าแก่บ่แม่นพระธาตุแต่มีพระ เก่าแก่พี่น้องเอ้ย สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนี่เข้ากา เคยได้เข้าส้มแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอไว้แล้วพี่น้องเอ้ยแต่นะมื้อ2 ปีก่อนถ้าว่าผู้เลิศนะจะเข้าเบิ่งก็เข้าเบิ่งได้พี่น้องเอ้ยเฮาเขียนเข้าว่าอันน่ะประมาณเมืองคูนนี่ล่ะ เห็นซื้อวิดีโอนะ ตอนนี้เฮากาสิ เดินทางอะนะฮอด กายเมืองคูนมาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยกายเมืองคูนมาแล้วนี่ เส้นทางที่เราจะเดินไปนี่กลับไปเซอร์นะคุณแล้วบัดนี้อันน่ะปากสั้นแขวงบริคำไส้พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเดินทางเฮามาแต่อาณาเมืองแป๊กแขวงเชียงขวางแล้วก็เดินทางมาฮอดอาณาเมืองคูนแขวงเชียงขวาง สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้สำหรับก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอขอบเจอเลยล่ะที่ส้มแต่ต้นจะจบพี่น้องเอ้ย ขอขอบเจอขอขอบเจอ